จะมีวัสดุปูพื้นนะครับที่มีคุณสมบัติพวกไม่ติดเชื้อแบคทีเรียนะครับก็เลยแนะนำว่าเป็นพื้น
ครับผม
pallet floor นะครับอันนี้ตัวอย่างให้ดูนะครับมันจะเป็นกระเบื้องยางที่ดูเหมือนไม้เลยนะครับ
ค่ะ
คือ
เนี่ยค่ะผอ
ผอ.ครับ
มี texture
สัมผัสเนี่ยจะมีผิวเหมือนไม้เลยไม่ลื่นนะครับ
เนี่ย จะหยาบๆหน่อยนะคะแล้ว
คุณสมบัติเป็นอย่างที่เราบอกเลย
เนี่ยค่ะ
นะครับก็สามารถปูเป็นผืนใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปื๊ดเลย
ปูเต็มพื้นที่ได้เลย
เนี่ย
ครับ
นะครับ
ที่สำคัญนะคะห้องผู้สูงอายุเนี่ยต้องสะอาดนะคะเพราะฉะนั้นพื้นเนี้ยป้องกันแบคทีเรียได้ด้วย
อืม
ถัดมานะครับเรื่องของความร้อนที่เราพูดถึงนะครับก็ตรงนี้เนี่ย
อ่าทำไงดีครับพี่ตุ้ม
เห็นมีพัดลมอยู่เหมือนกัน
มีติดตามผนัง
นะครับติดตามเสาอยู่นะครับผมอาจจะต้องขอเพิ่มนะครับเป็นพัดลมที่ติดตรงเพดาน
อืมค่ะ
อ่าอันนี้
นะครับเขาเรียกว่าเป็นพัดลมโคจรนะครับก็คือว่าติดแล้วมันสามารถหมุนแบบที่เรียกว่ารอบทิศทางได้
ครับ อ่าครับ
อ๋อค่ะ
360 องศาแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับด้านที่เป็นทิศตะวันตกหรือว่าด้านเป็นที่แดดเข้ามาเนี่ยเราอาจจะต้องไปออกแบบนะครับ
เป็นลักษณะมัน
กันศาสตร์
การ
การ
นะครับ
ศาสตร์
สาดลงมา
เป็นร่มเงาเนี่ยที่อยู่ด้านนอกนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
และใช้ต้นไม้เนี่ยปลูกเข้าไป
อ๋อค่ะ
นะครับพอเขาขึ้นสวยงามมันก็จะเขียวส่วนของภายในเนี่ยนะครับในส่วนของล็อกของที่นอน อาจจะต้องมีลักษณะของผ้าม่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
กันส่วนให้นะครับ
ครับ
ก็คือว่าเป็นผ้าม่านม้วนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดึงมาแล้วก็สามารถปิดได้นะครับถ้าไม่ใช้ก็เปิดขึ้นไปได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกผู้สูงอายุเนี่ยจะมีกระติกน้ำร้อนว่าก็จะมีตัว
อืมค่ะ
โต๊ะข้างเตียงนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ที่จะสามารถเก็บอุปกรณ์ได้นะครับแล้วอย่างที่ผอ.เรียนนะครับคุณผู้ชมครับคือเราก็ไม่คงไม่สนับสนุนให้สะสมหรือเก็บของเยอะ
ใช่
ส่วนเตียงเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเตียงที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่ามีตัวราวกันตกนะครับแล้วก็สามารถปรับลักษณะของการนั่ง
ครับผมเป็นโครงเหล็ก
ขึ้นลงได้นะคะค่ะอ๋อ
การนอนอิริยาบถได้นะครับที่หัวเตียงนะครับนอกจากจะมีโต๊ะหัวเตียงแล้วนะครับเราก็จะมีดีไซน์อีกนิดนึงครับผอ.
ครับ ครับ
ครับเราเนี่ยจะทำเป็นลักษณะของใช้ว่าฮุกอ่ะคือคอแขวน
ครับ
ค่ะ
นะครับผมตั้งใจว่าจะทำเป็นที่แขวนตะกร้าเวลาไป เข้าห้องน้ำ คือเป็นของใช้ส่วนตัวที่เรา limit ไว้อะเท่ากับว่าบริเวณของการนอนเนี่ยตรงนี้ผมก็มีความรู้สึกว่าท่านน่าจะมีความสุขมากขึ้น
อืม คือตะกร้านี้แหละ ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับในการที่ทางรายการโชว์รูมไปออกแบบให้นะครับคราวนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีประเด็นของเรื่องของห้องน้ำด้วยใช่ไหมครับครับเป็นยังไงบ้างครับห้องน้ำมีปัญหาอะไรครับผอ.ครับ
อืมห้องน้ำ
ก็เกิดจากประตูที่แคบเกินไป
เข้ามีชนมีอะไรมั้งฮะ
ครับ
ก็วีลแชร์หรืออะไร
วีลแชร์เข้า
อ๋อเข้าลำบาก
อย่างนี้ก็จะ
ไม่ได้
อ๋อค่ะ
อ่า
แล้วเราก็ต้องทำให้มัน oversize หน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับก็
ค่ะ
จริงๆต้องกว้าง
คือ เป็นขนาดที่สามารถเปิดแล้วก็ให้วีลแชร์เข้าไปได้
ให้วีลแชร์เข้าไปได้นะ
ค่ะ
ที่รายการโชว์รูมเข้าไปสำรวจนะครับแล้วก็มี 2-3 จุดนะครับที่เราคิดว่าควรจะเพิ่มเติมนะครับ
อืม
ครับ
จุดแรกก็คือเรื่องของ step
สเต็ป
นะครับ
ครับ
อืม
ค่ะ
คือมันมี step อยู่นะครับก็
ใช่ใช่ใช่
โอ้อันนี้ไม่ค่อยดีนะคะมี
ตรงนี้เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดีสำหรับผู้สูงอายุและอยู่ในห้องน้ำด้วยนะครับเราก็คิดว่าตรงขอบของ
step เนี่ยไม่ดี ค่ะ ค่ะ
step เนี่ยก็น่าจะทำเป็นลักษณะของ
ค่ะ
slope นะครับที่ทำเป็นตัว slope ของ สแตนเลสนะครับไปหุ้มนะครับอันที่ 2เนี่ยจะเห็นว่าห้องน้ำรวมเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีเขาเรียกบ่อพักน้ำใหญ่ๆเลยขนาด
ค่ะ ค่ะ
ทีเดียวเลย
ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้คือตักน้ำอาบ
ค่ะ แล้วก็ จ้วงตักเอา
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
จริงๆไม่ชอบเลย
ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางรายการโชว์รูมก็มองแล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเหมือนกันนะครับก็เลยคิดดีไซน์ให้ใหม่นะครับคืออันเนี้ยเราไปเอา
อืม ค่ะ
concept มาจากคนญี่ปุ่น
นั่งกับพื้นเลยใช่ไหมคะมีเก้าอี้เล็ก
ครับคือ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับเกรซก็คือว่าตัวที่เป็นอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ลักษณะของการอาบเนี่ยก็
ๆค่ะ
ครับ
คือว่าเราจะติดก๊อกเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เป็นถังน้ำเนี่ยเพื่อจะรับน้ำจากก๊อกเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยพอย้ำมาใช่ไหมครับว่าก๊อกธรรมดาใช้ไม่ได้
ครับ
อุปกรณ์หนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยในห้องน้ำนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญมากค่ะซึ่งเราขอแนะนำนะคะเป็น
ครับ
ครับ
handrail นะคะจาก
ครับ
Modern Form Home Decorative นะคะเ
ครับผม
ครับ
พราะว่าอุปกรณ์นี้นะคะจะให้ผู้สูงอายุเนี่ย จับแล้วก็มีการทรงตัวที่ดีนะคะแล้วก็มีเสริมความมั่นคงนะคะในการแบบว่า
ครับ
move หรือว่าการขยับตัวต่างๆค่ะอัน
ครับ
ครับ
นี้สำคัญมาก
ใช่เลยครับครับ
ค่ะ
อย่าลืมใส่
สว่างไสว
ฝักบัวกับอาบน้ำอุ่นไว้นิดนึงเพราะว่าผู้สูงอายุนี่เวลาหน้าหนาวนี่เรียกว่าเย็นถึงกระดูก
ใช่ครับ
ใช่
เลยนะฮะก็มีไว้ใช้ตอนที่แบบเป็นหน้าหนาวนะครับเสร็จแล้วนะครับทั้งอาคารนอนนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับของผู้สูงอายุนะครับเราไปดูกันครับ
ใช่นะครับ
before after นะฮะ
Time, don't mind. I'm in no hurry, I can take my time, oh my. I'm going red and my tongue's getting tight. I'm off my head.
ส่วนตอนนี้ครับเราลองนะครับเข็นวีลแชร์เข้าไปดูครับว่ามันใช้งานได้สะดวกจริงหรือเปล่านะครับนี่นะฮะ
ลองดูค่ะ
ลองไปที่เตียงก่อนนะครับ
นะครับ สมมติ
ค่ะ
นะครับ
คนนั่งวีลแชร์เป็น EQ ไปก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
นี่นะฮะโอ้ยเหนื่อยเหลือ
ครับ
<laughs> มีแวว
เกิน
มี
มีแววนะฮะเสร็จแล้วนะครับก็ไปที่ห้องน้ำครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่นะครับก็ถือว่าโอ้โหสบายมากเลยนะฮะทั้ง
ครับ
ใช่ค่ะ
สองห้องนะครับ
ค่ะ
Feel so strong that I can't disguise, oh my. Let's spend the night together. But I just can't apologize, oh no. Let's spend the night together. Don't hang me up and don't let me down.
ทิปแรกเนี่ยเป็นทิปที่ง่ายๆน่ารักน่ารักนะคะที่เราทำตะขอเกี่ยวอย่างที่พี่ตุ้มบอกนะคะ
ครับ ครับ
อืม
บนข้างๆหัวเตียง
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็แขวนตะกร้าเครื่องใช้นะคะของใช้ส่วนตัวของผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
ครับส่วนทิปที่2เนี่ยจะอยู่ที่ห้องน้ำนั่นเองนะครับการมีราวพยุงเนี่ยติดไว้ตรงไหนบ้างนะครับถ้าเป็นตามบ้านเนี่ยผมก็แนะนำว่าที่บริเวณที่นั่งตรงบริเวณชักโครก
ค่ะ ค่ะ
ด้านขวาใช่ไหมฮะ
นะครับเวลาจะลุกขึ้นยืนเนี่ยอาจจะแบบว่าใช้ประคองขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
และในส่วนที่2ก็คืออาจจะติดไว้บริเวณที่ข้างๆของอ่างอาบน้ำนั่นเองนะครับเพราะอ่างอาบน้ำเนี่ยเราลงไปนอนแช่ทั้งตัวใช่ไหมครับเวลาเราลุกขึ้นมาจากน้ำอุ่นๆหรือน้ำร้อนเนี่ยอาจจะมีการหน้ามืดได้ก็ใช้
ครับ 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 ครับ
ราวประคองเนี่ยนะครับเป็นช่วยพยุงนะครับ
Doesn't happen to me every day, oh my. Let's spend the night together. No excuses offered anyway, oh my. Let's spend the night together.
ก็สำหรับวันนี้นะครับรายการโชว์รูมก็มีของที่ระลึก
ค่ะ
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับฝากคุณผอด้วยนะครับ
นี่เลยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้นะคะก็เป็นเสื้อสวยๆจากโชว์รูมนะคะแล้วเก๋ก็ยังมีแคตตาล็อกนะคะ
แล้วก็ ครับ
เมื่อกี้ที่เราพูดถึงนะคะ เป็นมือจับช่วยพยุง handrail นะคะ จาก Modern Form Home Decorative นะคะ
ครับ
อันนี้มอบให้ผอ.เลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีนี่ค่ะ ของที่ระลึกน่ารักน่ารักนะคะจาก AP ค่ะ
ครับ
มามอบให้กับผอ.ด้วยนะคะ
ครับ
เป็นเจ้านกน้อยนะคะ ไว้แขวนกุญแจค่ะ
ครับฮะ
ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะสนใจโครงการดีๆจาก AP นะคะหรืออยากติดตามข่าวสารดีๆจาก
ครับ
AP ได้นะคะ ที่ www.ap-thai.com ค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับทนอากาศร้อนแบบนี้นะครับบางคนก็ไม่อยากออกจากบ้านไปหาเพื่อนนะครับผมก็เลยพาเพื่อนไปเจอคุณที่บ้านนะครับบ้านของแฟนรายการทุกคนนะครับนั่นคือ Mr.
อืม อ่า ครับ
Home ครับเพื่อนสำหรับคนที่รักนวัตกรรมใหม่ๆเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับวันนี้เขาจะมีอะไรมาฝากลองไปดูกันครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์โฮมกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมจะพาไปชมบ้านหลังใหญ่ใจกลางเมือง ที่มีบริเวณต่างๆ ภายในบ้าน แวดล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียว และสายน้ำของบ่อปลา เดี๋ยวเราไปฟังคอนเซปต์การออกแบบจากดีไซเนอร์กันดีกว่าครับ ว่ามีแรงบันดาลใจอย่างไร ถึงออกแบบบ้านมาได้ดูร่มรื่น และผ่อนคลายขนาดนี้ ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ ชื่อชัญญาศรีวิไลลักษณ์นะคะ Project Director บริษัท AI Design Studio จำกัดค่ะ บ้านหลังนี้คือลูกค้าอยากให้ออกแบบเป็นเหมือนรีสอร์ทนะคะ อยากให้ดูแบบสบายๆ กลับมาจากข้างนอกที่วุ่นวาย แล้วก็อยากจะให้เป็นบ้านที่มีการพักผ่อนจริงๆอะค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากจะให้ ออกแบบแบบธรรมชาติมากๆนะคะ มีวัสดุที่ทำจากธรรมชาติ มีหิน มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง เนื่องจากงานบ้านเนี่ยเป็นงานที่ลูกค้าสัมผัสจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ fitting หรืออุปกรณ์บานเลื่อน บานพับ นะคะร้านลิ้นชักต่างๆเนี่ยจะเป็นที่ต้องใช้ของที่มีคุณภาพและเป็นของดี เพราะว่างานบ้านเนี่ยเป็นงานที่ลูกค้าเนี่ย สัมผัสทุกๆวัน เราจะไม่อยากให้บ้านของเราเนี่ยนะคะต้องมีช่างเข้ามาแก้ไขงานต่างๆบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องสเปคสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะ บริการหลังการขายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเบื้องต้นในการทำงานในการติดตั้งนะคะ ในการประสานงานเนี่ยทางฝ่ายขายและทางผู้รับเหมางานเนี่ยประสานงาน